มาดูเรื่องของกล้วยน้ำว้ากันบ้างดีกว่านะคะ เพราะว่าทำให้คนว้าวุ่นจริง ๆ เลยค่ะ ราคาแพงเหลือเกินค่ะ ตอนนี้หวีหนึ่งอยู่ที่ประมาณสัก 45-60 บาทนะคะ ใครจะต้องใช้กล้วยเป็นวัตถุดิบเนี่ยไปทำต่อเพื่อจะขายต่อร้องทุกคนแหละค่ะว่าโหแพงอย่างนี้แล้วจะขายลูกค้ายังไงจะขึ้นราคาก็ขึ้นไม่ได้
เอาจริงๆเนี่ย เป็นปัญหาปากท้องของชาวบ้านที่รัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยควรจะลงมาแก้ได้แล้วนะ
ใช่ค่ะรอดิจิทัลวอลเล็ต
ครับ
สำนักข่าววันนิวส์ค่ะไปสำรวจนะคะ ร้านขายกล้วยปิ้งค่ะ อันนี้ที่อุทัยธานีก็ปรากฏว่า คือเดิมเนี่ยอันนี้ทางด้านของคนที่เขาขายกล้วยปิ้งบอกนะเดิมทีหวีละ
ครับ
10 บาทจากสวนขึ้นเป็นหวีละ 25-45 แต่ยังไงต้องขายกล้วยปิ้งอ่ะราคาเดิม 4-5 ผลก็ 20 บาท ก็คือแบกรับต้นทุนไปนี่ไม่รวมค่าถ่านค่าน้ำกะทิอีกนะ
เออ ใช่
มันเทศก็ขึ้น อันนี้เขาขายมันเทศด้วย พูดง่ายๆเศรษฐกิจตอนนี้ไม่ดีก็ขายประคองกันไปวันต่อวันก็อยากให้นายกอุ๊งอิ๊งมาช่วยดูแลหน่อย หรือว่าจะเป็นที่มหาสารคามนะคะ
ครับ
แม่ค้ากล้วยทอดก็พูดเหมือนกัน ราคากล้วยน้ำว้าขึ้นมากว่า 1 เท่าตัวราว 4-5 เดือนแล้วนะคะ จากราคาหวีละ 15-20 บาท ตอนนี้เป็นหวีละ 40 บาท ค่าน้ำมันทอดอีกอะค่ากะทิค่าแป้งอีกอะนะคะ คนส่งกล้วยเขาบอกว่า
ครับ
ตอนนี้เป็นกล้วยที่มาจากประเทศเพื่อนบ้านนะ เพราะว่ากล้วยของไทยไม่มีผลผลิต เพราะอากาศร้อนแล้วก็แห้งแล้งในช่วงที่ผ่านมา ไปขอนแก่นกันบ้างก็เจอสภาพเดียวกันนะคะ โดยที่ทางด้านของแม่ค้าขายกล้วยเลยเนี่ยบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าคือตอนนี้ตัดขายเป็นหวีก็ตกหวีละ 30-50 บาท แพงกว่าปีที่ผ่านมา สาเหตุเพราะว่าเมษายนถึงพฤษภาคมที่ผ่านมาอากาศร้อนแห้งแล้ง ก็เลยต้องนำกล้วยเข้าจากเวียดนาม รวมค่าขนส่งอีก ก็เลยกลายเป็นว่ากล้วยเนี่ยราคาแพงค่ะ
เพราะว่าปกติแล้วปีที่แล้วแพงสุดก็แค่30 บาทหวีหนึ่งแต่ปีนี้ถึงกับขั้น40-50เลยราคาส่ง
ถือว่าแพงที่สุดเท่าที่เคยขายมาเลย
ใช่ค่ะแพงปีนี้แพงมากมันกล้วยไทยเราไม่มีช่วงนี้จะเป็นกล้วยเวียดค่ะ
อ๋อนำเข้าอย่างเดียว
ใช่กล้วยนำเข้า
กล้วยไทย
กล้วยไทยเราตอนนี้ก็สู้ไม่ได้เพราะต้นทางอยู่ต้นสวนก็17-18แล้ว
มันประสบปัญหาอะไรครับกล้วยไทย
ใช่ค่ะมันแรงต้นมันตายคอมันหักหมด
เอาคุณแพรวนภานะคะแม่ค้าขายกล้วยอีกรายบอกว่า คงจะต้องปรับราคาขึ้นจากหวีละ 35 เป็น 50-60 บาทนะคะแล้วบอกว่าตอนนี้กล้วยน้ำว้าแพงที่สุดเท่าที่เคยมีมาสำหรับกล้วยไทยค่ะ ตอนนี้เริ่มออกผลแล้ว เพราะว่ามีฝนตกลงมาบ้าง แต่คงอีกหลายเดือนนะคะ กว่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ ตอนนี้คงต้องใช้กล้วยจากเวียดนามไปก่อนนะคะ อ่ะนี่แหละค่ะ
กล้วยยังนำเข้าจากเวียดนามนะคุณผู้ชม่นะโอ้แปลกนะเ
สภาพกล้วย ใช
ค่ะ
รื่องกล้วยที่ไม่กล้วย
ที่ไม่กล้วยละ
เนาะเอาคิดดูค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย300-400
ค่ะ
บาทซื้อกล้วยได้ไม่กี่หวีนะตอนนี้มันไปถึงขั้นนี้
ครับ คุณแจ็คอย่าไปพูดสิเดี๋ยวเขาขึ้นค่าแรงเป็น400 บาทอีกนะ
ก็ยังถกเถียงกันอยู่อีกว่าผู้ประกอบการจะไม่ไหวอีกถูกไหมก็ฝากอันนี้เราสะท้อนปัญหาให้รัฐบาลดูจะได้รีบแก้กันนะคุณผู้ชม
ครับ ใช่
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ